ซีดีธรรมบรรยายชุด พุทธศาสนาในฐานะเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์ โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ 4 วิทยาศาสตร์ก้าวได้ไกลแค่ไหน ใช้ศาสตร์อย่างไรจึงได้ประโยชน์ ตอนที่ 2 บรรยายเมื่อวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2534
ในปัจจุบันนะครับมันจะมีแนวความคิดที่แตกต่างกันสองขั้วนะคือ
อ่า
ผู้ที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยีกับ พวกนักอนุรักษ์อะไรเงี้ยที่เขาว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวทำลายสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยคือดูเหมือนว่ามันจะสวนทางกันแล้ว
อ่า อ่า
ไม่มีการประนีประนอมอะไรเงี้ยท่านคิดว่ามันจะมีการประนีประนอมหรือว่ามีการประสานสอดคล้องอะไรกันได้ไหม
อ่า คือในความเป็นจริงนะอาจจะยากแต่ว่าโดยหลักการเราพูดได้ ในหลักการก็คือเราเห็นว่าวิธีการแบบนั้นเป็นสุดโต่ง ซึ่งในอเมริกาก็เป็นนะ อเมริกาก็จะมีพวกหนึ่งที่ว่าเชื่อในเทคโนโลยีเต็มที่ ไม่ฟังทางนั้นธรรมชาติแวดล้อมจะเสียก็นึกว่าโลกนี้เสียไป เราขับยานอวกาศไปพัฒนาโลกอังคารใหม่ ใช่ไหมนี่พวกนี้เชื่อในเทคโนโลยีก็ช่างมัน เรื่องธรรมชาติแวดล้อมก็ไม่ต้องคำนึง อีกพวกหนึ่งก็เห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวทำลายเพราะเทคโนโลยีมานี่ทำให้ธรรมชาติแวดล้อมเสียไปเกือบหมดเพราะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องอาศัยมันเราอยู่กับธรรมชาติก็ได้เพราะนั้นพวกนี้ปฏิเสธเทคโนโลยีสิ้นเชิง ขออยู่กับธรรมชาติอย่างเดียว เพราะนั้นก็มีการเป็นสมาคมเป็นกลุ่มอะไรขึ้นมาพวกนี้ปฏิเสธเทคโนโลยีอาตมามองว่าเป็นสุดโต่งของสองทาง ก็คือเราจะต้องมีหลักการหมายความว่าเราจะ ใช้เทคโนโลยีเพื่ออะไรสร้างเทคโนโลยีเพื่ออะไร เพราะเราระบบคุณค่าทางจิตใจระบบจริยธรรมมันต้องมีประสานกัน แล้วคนก็จะสร้างเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีในแนวทางนั้นที่ไม่เป็นพิษเป็นภัย เพราะหลักการก็คือว่า เทคโนโลยีใดที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะ ส่งเสริมคุณค่าทางจิตใจพัฒนาปัญญาเราส่งเสริมอันนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือแง่นั้นการใช้ประโยชน์ในแง่นั้น อย่างแม้แต่รัฐก็ต้องมีนโยบายในการบริหารว่าทำไงเราจะส่งเสริมในแนวนี้ได้อะไร
นั่นหมายว่าเทคโนโลยีก็เอามาแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้
ได้ ก็มาแล้วเมื่อเราจะพัฒนาเทคโนโลยีอันใหม่เราจะต้อง มอง องค์ประกอบในด้านสิ่งแวดล้อมด้วยว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีผลกระทบอย่างไรซึ่งประเทศพัฒนาแล้วตอนนี้ก็กำลังคิดเรื่องนี้มากนะแต่มันก็เป็นการต่อสู้กันอีกแหละ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องระบบผลประโยชน์เพราะพวกอุตสาหกรรมเขาก็ไม่พอใจพวกนี้ก็จะพยายามบิดเบือน <laughs> บิดเบือนและครอบงำด้วย เพราะนั้นในอเมริกาขณะนี้ก็เป็นปัญหา พวกหนึ่งก็เป็นห่วงสิ่งแวดล้อมมาก วิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะ หาความจริงให้เพราะวิทยาศาสตร์ล้วนบริสุทธิ์ก็จะเอาความจริงเข้าว่าไอ้ เรื่องนี้กระทบกระเทือนธรรมชาติยังไงจะหาเหตุผลความจริงให้แต่พวกอุตสาหกรรมก็เสียผลประโยชน์พวกนี้จะมาพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง แล้วจะมา ให้สินบนหรืออะไรนักวิทยาศาสตร์บางคนอะไรนี้นะถ้าไม่มีจริยธรรมก็จะไป ทีนี้ตอนนี้แต่ก่อนนี้เราจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์กับอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นตัวหนุนกันเป็นพวกเดียวกันวิทยาศาสตร์ได้ช่วยให้อุตสาหกรรมเจริญเพราะเทคโนโลยีได้ช่วยเป็นเครื่องมือกับอุตสาหกรรม แต่มาตอนนี้อุตสาหกรรมกับวิทยาศาสตร์เริ่มขัดกัน เพราะว่าวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ไปขัดขวางผลประโยชน์ของเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมโทษใช่ไหมตรงนั้นอุตสาหกรรมนี่ วิทยาศาสตร์บอกว่าอันนี้มันทำให้เกิดผลเสียต่อธรรมชาติอย่างนั้นวิทยาอุตสาหกรรมยอมรับไม่ได้เสียผลประโยชน์ เราจะเห็นในการเปลี่ยน ท่าทีกันนะเหมือนกับกลุ่มการเมือง <laughs> ในอุตสาหกรรมมันชักจะตีตัวจากพวกวิทยาศาสตร์ในตอนนั้น
คือแล้วอย่างปัญหา สภาพแวดล้อมที่เสียไปมากทุกวันนี้ท่านคิดว่าแนวทางแก้ไขควรจะเป็นยังไง
ก็ในทางก็มีหลายด้านนะคุณค่าทางจิตใจนี่เราก็ทิ้งไม่ได้อันหนึ่ง คือในเรื่องของการพัฒนาคน ก็ คน เราต้องการให้อนุรักษ์ธรรมชาตินะ นี่ก็สิ่งหนึ่งที่ต้องการ เพราะเรารู้แล้วว่าการทำลายธรรมชาติมันมีผลเสียมากมายตอนนั้นก็ต้องอนุรักษ์ธรรมชาติ ทีนี้ปัญหาตามหลักเหตุผลเลยว่าแล้วทำไงคนจะอนุรักษ์ธรรมชาติ ถ้าพูดกันไปตั้งกฎเกณฑ์กฎหมายนี่มันได้ผลเพียงแค่เปลือกใช่ไหม มันต้องมาจากจิตใจนะคนที่จะรักอนุรักษ์ธรรมชาติไม่งั้นเขาก็ต้องหลีกหลบเลี่ยงหาทางแม้แต่ว่าระบบราชการเองก็จะมาคอร์รัปชันกัน แล้วกฎหมายก็ไม่ได้ผล ซึ่งไม่ใช่เป็นเฉพาะในประเทศไทยอเมริกาก็เป็นอาตมานึกว่าอเมริการักษาป่าได้ดีที่จริงเขาก็รักษาได้ดีกว่าเราแต่เมื่อไม่นานนี้ ญาติโยมที่รู้จักกันมาบอกโอ้เดี๋ยวนี้ไอ้ parkway นะถนนในประเทศอเมริกาที่สวยงามนะซึ่งเป็นถนนแล่นเข้าไประหว่างมันก็ไปใน park มีแต่ต้นไม้ร่มรื่นบอกว่ามันก็มีอยู่แต่ฉากหน้าติดถนนพอเลยออกไปมันไม่มีแล้วต้นไม้แบบเดียวกับของเรา ที่ ภูเขาด้านที่ออกถนนนี่ต้นไม้เยอะพอไปด้านหลังไม่มีอะไรเงี้ยนะ ทีนี้ เนี่ยก็คือว่ากฎหมายอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องจิตใจคนจะต้องอนุรักษ์ธรรมชาติคนต้องการเตือนนี้ แต่ในด้านจิตใจคือคนจะต้องรักธรรมชาติใช่ไหม แต่ทำไงคนจะรักธรรมชาติ ก็ต้องตอบอีกขั้นว่ามีคุณค่าทางจิตใจคือคนจะต้องมีความสุขในการอยู่กับธรรมชาติ ถ้าเมื่อไรเขามีความสุขในการอยู่กับธรรมชาติด้วยเขาจะรักธรรมชาติและอนุรักษ์ธรรมชาติเอง อันนี้เป็นไปตามกฎแห่งเหตุปัจจัยนี่แหละที่เรียกว่าพุทธศาสนามอง ไม่ใช่มองเฉพาะวัตถุมองในแง่ของจิตใจด้วยว่ามันเป็นไปตามกฎแห่งเหตุปัจจัย แล้วพุทธศาสนาถือหลักแห่งความเป็นไปตามเองตามเหตุปัจจัยถ้าคุณทำเหตุปัจจัยนี้ถูก คุณได้ผลเอง นะเพราะฉะนั้นคุณจะอนุรักษ์ธรรมชาติคุณต้องรักธรรมชาติคุณจะรักธรรมชาติคุณต้องเป็นสุขกับธรรมชาติด้วย พอคุณเป็นสุขกับธรรมชาติคุณก็ต้องรักธรรมชาติธรรมดาใช่ไหม นี่เราก็ต้องปลูกฝังให้การศึกษาตั้งแต่เล็กและหัด ให้เด็กรู้สึกว่าธรรมชาตินี่สวยงามน่ารักเราอยู่แล้วเราชื่นชมเราสบายอะไรนี้นะ เพราะในระยะที่ผ่านมานี่เราได้สอนในทางตรงกันข้าม เราสอนให้เห็นว่าธรรมชาตินี่เป็นตัวขัดถ่วงการพัฒนา เป็นอุปสรรคต่อการหาความสุขของเราความสุขของเราอยู่ที่เทคโนโลยีใช่ไหมเพราะนั้นธรรมชาตินี่เป็นตัวขัดขวาง เพราะนั้นแนวโน้มมันต้องกลับก็เปลี่ยนใหม่เพราะถ้าพัฒนาลักษณะจิตใจแบบนี้ได้เราก็เริ่ม รักธรรมชาติและอนุรักษ์ธรรมชาติได้ นี่ด้านหนึ่ง
ครับแล้ว กับการที่ รัฐบาล พยายามที่จะใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาผลักดันให้ประเทศมีอุตสาหกรรมมากๆเพื่อความเจริญอะไร
นั่น
คิดว่ามันเป็นยังไง
ก็อาตมาก็ยังระแวงคือก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ชัดเจนนะ มันมีระบบผลประโยชน์ก็ไปเกี่ยวข้องแค่ไหน คือหมายความว่าในการตัดสินใจเหล่านี้ มันเกิดจากการ ที่รักประโยชน์ของส่วนรวมของสังคม แค่ไหนแล้วก็การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวผลได้เช่นว่า บริษัทลงทุนต่างประเทศอาจจะให้ผลประโยชน์กับนักการเมืองคนนี้ เพื่อจะได้ทำกิจการอันนี้ได้ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วที่จริงมันเป็นภัยต่อธรรมชาติแต่คนนี้ก็เพราะเห็นกับผลประโยชน์ส่วนตัวก็ตัดสินใจเข้าไปในทางที่ เอาอุตสาหกรรมนั้นเข้ามานี่เหมือนกัน นี่เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้เท่าไหร่ใช่ไหม ตอนนี้ อาตมาว่าถ้าหากว่าเราทำกันอย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ย เราก็จะต้องมีการพิจารณากันโดยรอบคอบ หนึ่งก็เทคโนโลยีที่เอาเข้ามาพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ เราก็จะต้อง เลือกคัดจัดสรรให้มากใช่ไหมว่าจะทำให้เสียสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเลย มีความจำเป็นแค่ไหนในการพัฒนาประเทศบางทีเราต้องยอมเสียบ้างนิดหน่อย เพื่อว่าเราจะได้อะไรบางอย่างที่ดีกว่าอะไร แต่ว่าการตัดสินใจที่เป็นไปในเหตุผลบริสุทธิ์ มันจะช่วยให้การพัฒนาและถูกทางนี้ปัญหาขนาดนี้คือปัญหาเรื่อง จิตใจคนที่ปัญหาหนักเลยกัน แต่มันอาจจะบิดเบือนอะไรไม่หมดเลย จากวิธีทางที่ควรจะเป็น
อยากให้ท่านฝากช่วยฝากข้อคิดให้กับคนที่กำลังเรียนหรือว่ากำลังทำงานในวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆ
ก็เนี่ยนึกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ คือมันก็ในแง่หนึ่งมันก็เป็นเรื่องของการศึกษาแหละ ว่าการศึกษานี่ มันก็มีสองระดับคือการศึกษา เพื่อจุดมุ่งหมายของตัวการศึกษานั่นเองตัววิชาการสาขานั้นนั่นเองอย่างหนึ่ง กับการศึกษาที่มาสนองความต้องการของบุคคล คือตัวเราผู้เราเรียนเอง ซึ่งว่าเราจะทำไงจะประสานสองส่วนนี้ ให้กลมกลืนกันได้แล้วก็ ไปสู่ผลประโยชน์ส่วนรวมที่ไม่เสียใช่ไหมคือเราได้ประโยชน์สนองความต้องการของตัวเองด้วย อย่างผู้เรียนศึกษานี่ เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราเรียนเพื่อจะได้เอาไปใช้เป็นเครื่องมือประกอบอาชีพได้มีรายได้อะไรต่างๆแต่ว่าตัววัตถุประสงค์ของวิชาการนั้นแท้ๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นไปเพื่อ วัตถุประสงค์ของมันความก้าวหน้าของวิชาการนั้นบ้างหรือเพื่อประโยชน์ ของสังคมในบางแง่การที่นำมาใช้แก้ปัญหาของสังคมในบางอย่างวิชาการบางอย่างนี้พัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของสังคม ในแง่นั้นๆหรือของมนุษยชาติในแง่นั้นๆแต่คนที่เรียนเนี่ย บางทีไม่ได้คำนึงถึงวัตถุประสงค์ของวิชาการนั้นๆเลย แต่คำนึงถึงแต่ว่าการสนองความต้องการตัวเองอย่างเดียวนี่ก็มีแนวโน้มว่าเราจะ ศึกษาเพื่อสนองความต้องการของบุคคลอย่างเดียวเนี่ยมากทีเดียวจนกระทั่งลืมวัตถุประสงค์ของตัววิชาการนั้นไม่ต้องพูดถึงวัตถุประสงค์ของการศึกษาทั้งหมดนะ นั่นอีกสองชั้นนะ เพราะนั้นเราจะต้องขยายไอ้จิตใจให้มันกว้างขึ้น หนึ่ง ความต้องการสนอง การสนองความต้องการของตัวเองของบุคคลหรือผลประโยชน์ส่วนตัวนี่ก็อันที่หนึ่ง เรายอมรับความจริง แต่สองเราจะต้องไม่ลืมวัตถุประสงค์ของวิชาการนั้นๆที่ว่า มันมีขึ้นและพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาส่วนใดของมนุษยชาติหรือของสังคมจะต้องพยายามทำให้มันเกิดผลอันนั้น และสามก็คือที่ลึกลงไปเป็นพื้นฐานทั้งหมดก็คือจุดมุ่งหมายของการศึกษาทั้งหมดเลย ที่ว่าเป็นการพัฒนามนุษย์ ถึงตัวเราเอง ตอนนี้มันจะมองกลับมาว่าไอ้การที่เรา ไปคิด ใช้วิชาการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเรามีเงินมีทองมีเกียรติมีชั้นมีตำแหน่งอะไร มันเป็นเพียงด้านหนึ่งของชีวิต เราจะต้องพัฒนาชีวิตของเราเองขึ้นไปด้วยให้มีความเจริญงอกงามมีปัญญามากขึ้นจนกระทั่งรู้เข้าใจโลกและชีวิตนี้ถูกต้องด้วย จนกระทั่งมีท่าทีต่อทรัพย์สินเงินทองต่ออะไรสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์การศึกษาอีกชั้นหนึ่ง <laughs> ก็นี้ก็เป็นแง่หนึ่ง ที่อาจจะถือเป็นคำฝากไว้ว่า
ก็คง หมดคำถามแล้ว
เลยฮะ
ขอประธานอนุญาตถ่ายรูป
พอเอางั้นด้วยนะเลยพอ เป็นวารสารขนาดนี้ใช่ไหม
ครับเป็น
ประมาณ
อ๋อเลย
ทำตามกำลังนักศึกษา
อ๋อก็ดีแล้วแหละก็เป็นความคิดริเริ่มกันนะ
ที่นี่มีนั่งวิปัสสนา
ก็นั่งแบบกันเองภายในไม่ได้เปิดรับคนข้างนอกแต่ว่าพระเณร ที่อยู่ที่นี่ ก็มีการ สวดมนต์ทำวัดเสร็จแล้วก็มีการนั่งสมาธิกันบ้าง
สงบดีอะค่ะ
พอก็ ว่าถึงสภาพแวดล้อมก็นับว่าดีเหมือนกัน
มีกี่ไร่คะ
11 ไร่เศษ
ท่านมาสร้างที่นี่นานหรือยังคะมาอยู่ที่นี่
มาได้2 ปี 2 ปีกว่านิดหน่อย
เมื่อ2 ปีที่แล้วก็เรียนตรงนี้
เลย อ๋อที่ศาลายานี่เอง
มหิดลปีหนึ่งจะมาเรียนที่นี่
อ๋อมาเรียนรวมกันนะตอนนั้นก็อยู่ใกล้ๆที่นี่เอง
แต่ไม่ทราบว่ามี
เราทราบว่าอยู่ที่นี่
ก็เลย
แล้วตอนนี้ไปเรียนอยู่ตรงไหน
อยู่พญาไทอ่ะ
อ๋ออยู่แถวๆรามาตอนนั้น
ศูนย์กลางอยู่
11 ไร่ที่ใช้พื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะ
ก็โดยมากเราจะให้เป็นป่า
เกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย
เราไม่ได้คิดในแง่อนุรักษ์มันอนุรักษ์คือว่าเห็นว่ามันดี เราอยากจะให้มีป่ามีธรรมชาติ แค่ว่าชอบว่ามันดี เราไม่ได้ไปคิดในแง่ว่าจะช่วยเขาอนุรักษ์หรือเปล่ามันอาจจะพ่วงเข้ามา มีความคิดที่จะอนุรักษ์นี่มันเป็นสิ่งพ่วงมากกว่า ตัวจริงมันอยู่ที่เราพอใจว่ามันดี ใช่ไหมเราเห็นว่ามันควรจะมี คือว่า หรือสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่เราเห็นว่ามันควรจะเป็นป่าเราก็เลยจะเอาอย่างนั้น <laughs> โดยไม่ได้คิดถึงเรื่องอนุรักษ์อะไรอะไร
เมื่อกี้ติดใจเรื่องปัญญา
ไหนฮะ
จะมีวิธีอะไรที่ฝึกปัญญาตัวเองให้มันดีขึ้น พัฒนาตัวเอง ยังติดใจนี้ให้ ช่วยให้คำแนะนำหน่อย
ก็หนึ่งก็วิธีคิดก็สำคัญ การคิด คือเวลามองอะไรต่างๆนี่นะ มันก็มีวิธีมอง แต่พื้นฐานก็คือว่า คนส่วนใหญ่นี่ถ้าเรายังไม่ได้ฝึกเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเท่านั้นเอง คือมันไม่มีวิธีการที่จะนำไปสู่ปัญญาเวลาเรารับรู้สิ่งต่างๆตาหูจมูกลิ้นเนี่ย มันจะมีความรู้สึกที่ถูกใจไม่ถูกใจ ชอบไม่ชอบเนี่ย คนโดยมากจะอยู่ระดับนี้ แต่พออยู่ระดับนี้มันก็ไม่เข้าไปสู่การใช้ปัญญา นี่ วิธีมองอย่างคือว่าพอมองปั๊บนี่จะมองแบบหาความรู้ทันที มันจะเป็นจุดเริ่มเลยเพราะว่าจุดเริ่มของมนุษย์อยู่ที่ประสบการณ์ใช่ไหมเพราะว่าวิถีชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยมันอยู่กับประสบการณ์แทบทั้งนั้นเลย ประสบการณ์ที่เข้ามาจากตาหูจมูกลิ้นกายอันนี้ก็ ไอ้เรื่องของชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็อยู่กับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นการที่จะให้มันเกิดผล อย่างไรต่อชีวิตเราก็อยู่ที่ว่าเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไรต่อประสบการณ์เหล่านี้ถ้าปฏิบัติถูกต้องปั๊บในทางปัญญาปัญญาเริ่มเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมองสิ่งทั้งหลายแบบอย่างพุทธศาสนาก็บอกว่าพอมองปั๊บเนี่ยมองแบบมองหาเหตุปัจจัยเลยใช่ไหม ก็ท่าทีวิทยาศาสตร์ก็แบบนี้ พอมองอะไรก็มองแบบเรียนรู้ คือถ้าคนธรรมดาเขาเรียกว่ามองแบบชอบใจไม่ชอบใจ คนทั่วไปจะเป็นอย่างนั้น ชอบใจไม่ชอบใจ ถูกใจเราไหมสวยงามไหมอะไร เราอยากได้ไหมอะไรเนี่ยไปอย่างนั้นนะทำไมอยากได้ขัดใจทางพระเรียกว่ายินดียินร้าย คนทั่วไปจะมองแบบนี้ นี่พอเราเริ่มฝึกเราจะมองแบบเรียนรู้ เราจะไม่คำนึงว่าชอบใจหรือไม่ชอบใจเรียนรู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงมันเกิดจากอะไรเนี่ย พอวิธีมองอย่างนี้มันฝึกสมองตลอดเวลา ฉะนั้นปัญญาก็เกิด นั่นก็เริ่มตั้งแต่วิธีมองสิ่งทั้งหลาย มองแบบเรียนรู้ ไม่ใช่มองแบบชอบชัง จากจุดเริ่มนี้ก็มันก็นำไปสู่การปฏิบัติต่อสิ่งทั้งหลายจนเป็นนิสัย พอพบอะไรเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นปั๊บมันมองไปอย่างนั้นเลยมันเคย อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง
ครับและอย่าง มีคำถามครับอย่างบทบาทของพระภิกษุนะครับที่ จะเข้ามาช่วยใช้ธรรมะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในสังคม กับพระภิกษุอีกบางท่านที่แสวงหาความวิเวก
ก็อันนี้เดี๋ยวนี้เรามีปัญหามากมาก คือในแง่หนึ่งก็คือ ไอ้ความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงของสังคมของเราเองเนี่ย ที่ทำให้ สงฆ์หรือพระส่วนมากเนี่ยนะมัน ถอยห่างออกไปจากความเป็นไปในสังคมไม่รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับการศึกษาเพียงพอไม่ค่อยเข้าใจสิ่งต่างนั้นการที่จะมาช่วยสังคมอะไรก็เลยทำได้ยากไม่เข้าใจปัญหา แล้วก็แม้แต่ความรู้ทางศาสนาเองก็ไม่มีด้วย บวชเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เรียนนะคือเรามีประเพณีมา นี่ต่อมาประเพณีนี้มันเป็นตัวเอื้อทำให้ว่าคนที่ ไม่มีทางไปเข้ามาอยู่ในนี้เยอะเพียงเพื่อ หาเป็นช่องทางที่จะอยู่ในสังคมได้อะไรนี่พอ มองไปในแง่หนึ่งก็คือสังคม การบริหารของรัฐไม่สามารถเอื้ออำนวยช่วยประชาชน ทั่วถึงได้ประชาชนส่วนหนึ่งก็ต้องมาอาศัย สถาบันสงฆ์ที่มีอยู่แต่โบราณนี้มาช่วย ชีวิตของเขาไว้ มันพันกันไปหมดปัญหา แล้วเมื่อเขาเข้ามาแบบนี้ กำลังคนของศาสนาก็แย่ไม่มีคุณภาพเพียงพอ จะไปทำอะไรก็ช่วยไม่ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้น พระสงฆ์ที่จะมาช่วยทำหน้าที่แบบที่ว่าไปเผยแผ่คำสั่งสอนแนะนำให้ปัญญาก็ทำได้ไม่มาก ก็มีแต่ว่า กลายเป็นว่าสถาบันสงฆ์เป็นที่พักพิงของคนที่เข้ามา เพราะว่าเขาไม่มีช่องทางไปบ้างอะไรบ้าง หรือว่าเป็นที่ให้การสงเคราะห์หรือว่าช่วยพอให้เขาได้มีการศึกษาขึ้นมาอย่างนี้ก็มี แต่ว่ามันกลายเป็นเครื่องช่วยแก้ปัญหาสังคมแบบหนึ่งเหมือนกัน คือในระยะที่แล้วมานี่ บทบาทหรือหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่แต่เป็นบทบาทที่ทำ หลักของสถาบันสงฆ์นั้นกลายเป็นสถาบันช่วยแก้ปัญหาสังคมในแง่ของคนด้อยโอกาสของสังคมไป โดยที่สังคมส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวผู้บริหารรัฐก็ไม่รู้ตัวด้วย เช่นว่ารัฐ สมัยที่แล้วมามีปัญหาเรื่อง ความไม่เสมอภาคของโอกาสในทางการศึกษาใช่ไหมเนี่ย ว่าปัญหาช่องว่างใหญ่นี้เกิดขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วคนในชนบทที่เข้ามาถึงการศึกษาคนยากจนลูกชาวไร่ชาวนาไปไหน ก็ไปหาวัด ไปเล่าเรียนที่วัด วัดก็กลายเป็นที่แก้ปัญหานี้หรือช่วย ผ่อนเบาปัญหานี้ลงไป งั้นก็กลายเป็นว่าสถาบันในระดับแก้ปัญหาไอ้การที่จะมาช่วยสังคมในระดับส่งเสริมพัฒนามันเลยยากต้องกลายเป็นสถาบันที่ไปแก้ปัญหาให้แก่สังคม แต่เลยตอนนี้เราก็อาจจะมีพระบางส่วนที่ พอจะรู้ตัวหนักปัญหารู้ทันก็มาช่วยงานประเภทนี้บ้าง แต่ว่ามันจะต้องมีนโยบายของรัฐด้วยที่จะมาช่วยกันแก้ว่าจะให้ ฝ่ายสงฆ์นี่เข้าไปร่วมมือกับรัฐในการแก้ปัญหาในการพัฒนาได้อย่างไร หรือนโยบายการประสานในกลุ่มต่างๆในสถาบันต่างๆในสังคมของเราก็ยังมีไม่เพียงพอมันก็ยังเป็นการทำงานแบบแต่ละส่วนละส่วนใครทำใครทำไป
ทีนี้ท่านคิดว่าสื่อสารมวลชนนะครับมีบทบาทในการประสาน
นี่ก็ไม่ค่อยชัด สื่อมวลชนของเรามี ทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังน่าสงสัยนะในแง่ของการช่วยพัฒนาสังคม หนึ่งระบบผลประโยชน์ยังหนาแน่นในหมู่สื่อมวลชนเองด้วยนะ แล้วก็บางทีเขาแม้แต่การ ให้ข่าวเสนอข่าวก็ มุ่งในแง่ผลประโยชน์มากกว่าแทนที่จะมุ่งเพื่อประโยชน์แก่สังคม หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ประชาชนก็ มีนิสัยอยู่แล้วไม่ได้ใฝ่รู้ไม่ต้องการ เอาสื่อมวลชนมาใช้งานในแง่ของการหาความรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่มุ่งเพื่อจะสนุกสนานตื่นเต้น ซื้อหนังสือพิมพ์เพื่อจะอ่านข่าวตื่นเต้น แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันจบเท่านั้นใช่ไหมเลยเป็นอย่างนั้นไป มันก็เลยเป็นปัญหามาก
สรุปแล้วปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่ก็อยู่ที่จิตใจ
ก็มันโยงไปจะมาว่ารูปธรรมนามธรรมอิงอาศัยกัน คือในแง่เศรษฐกิจมันก็มาเป็นปัจจัยกับทาง ปัญหาทางจิตใจได้เหมือนกันใช่ไหมมันทั้งสองอย่างแล้วมันสัมพัทธ์ มันทั้งสัมพันธ์และสัมพัทธ์ คือ พุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาที่เป็นจิตนิยมแท้นะ คือถือเรื่องวัตถุก็สำคัญในระดับหนึ่งในขอบเขตหนึ่ง ก็ให้ความสำคัญท่านเรียกว่ารูปนาม ทั้งรูปธรรมและนามธรรมก็มีความสำคัญด้วยกัน แต่ว่ามันจะมีว่ารูปธรรมมันจะมีไอ้ขอบเขตความสำคัญมากอยู่ระดับหนึ่ง พอพ้นขีดนั้นแล้วเรื่องจิตใจจะมีความสำคัญมากอัตราสูงขึ้น
อยากจะเรียนถามคร่าวๆว่า สำนักสงฆ์ที่นี่มีพระอยู่กี่รูป
สามเท่านั้นเองเขาเพิ่งสร้าง
แล้วเณร
เณรตอนนี้เณรก็คือนักเรียนที่ บวชหน้าร้อน4 องค์
น้อย
น้อยเพราะที่อยู่แล้วมีนิดเดียวมีกุฏิอยู่2 หลัง
ต่อไปจะขยับขยาย
ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา แต่ว่ามุ่งจะให้เป็นป่าให้มา
ก็รบกวนเวลาหลวงพ่อมาก
เมื่อกี้คุณจะมีอะไรถาม
อ๋อได้ข่าวว่าหลวงพ่อมี เขาเรียกว่าแฮที่ฉะเชิงเทรามีสำนักสงฆ์อีกแห่ง
อ๋อมีโยมถวาย ก็ ไปพัก ไปทำงานเวลาปลีกตัวได้เพราะที่โน่นอยู่ห่างไกลแล้วก็มีเวลาที่จะทำงานได้มากขึ้น อยู่ที่พนมสารคาม ก็อีก2 วันก็ไปโน่นอีกแล้ว แต่อย่างนั้นก็ขออนุโมทนานะฮะสุขสวัสดี